ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับคุณยาย
รู้สึกอยากฮ้องอยากไห้อยากฆ่าอยากแกล้งคนหมด
ปวดหัวหลายปวดจนว่าสิตายได้พุ่นละว่า พี่น้องก็ว่าเป็นตายุกับปรึกษากันก็ไปหาพระ
พอไปหาพระแล้วเป็นยังไง
เป็นสบาย
แสดงว่าพอไปหาพระนี่อาการหายเป็นปลิดทิ้งเลยคุณยาย
จ้า
โดนไปไหนแล้ววะ มากับเฮาบ่เศร้านี่แหละ
เอ็มเยิร์ดเมื่อนตาเมื่อนตา
บ้านนี้มันตายหลายแล้ว7 คนเหรอ
ตายไล่กันเลยเพราะท่านได้เผากันล่อยคิ้วกันเง่าเหยียด
แต่เป็นตัวดำๆตัวหมาดำ
ตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่
ปอบเนี่ยฮะ
ผมและทีมงานสืบพันเรื่อง จึงขอเข้าไปเยี่ยมคุณยายจันทร์หญิงชราวัย 64 ปี ซึ่งป่วยกระสอบกระแสะมานานนับเดือน โดยไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดนะครับ ยายจันทร์เป็นคนหนึ่งในหมู่บ้าน ที่ชาวบ้านหลายคนเชื่อว่า ถูกผีปอบเข้าสิงมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับคุณยาย
รู้สึกอยากฮ้องอยากไห้อยากฆ่าอยากแกล้งคนโหลด
อยากจะฆ่าคนเลย อยากแกล้งคน คุณยายแล้วตอนนั้นรู้สึกตัวไหมครับ
บ่รู้สึกเลย
ได้เอากรวดมาโรยที่หลังคาบ้านหรือยัง
สองถังนี่มา
โอ้โหเดี๋ยวเอาโอ้โหนี่ถังนี่โรยได้ทั้งหมู่บ้านนะคุณยายนี่มาไว้บ้านยายบ้านเดียวเลยอ่ะนี่ฮะ
ขอขึ้นมา
อันนี้กะโรยเผื่อปีหน้าด้วยแม่นบอ
จ้าเป็นย่ำไหนก็วัน
เป็นย่ามไหนก็วาน
จ้า
วานที่บ้านหรือว่าวานที่ยายครับอันนี้
หลังคาบ้าน
อ๋อวานหลังคาบ้าน
จ้า
เพราะอะไรคุณยายถึงได้ถูกผีปอบเข้าสิงบ่อย
แจ๊กว่าเป็นหยังแล้วอยู่ซื่อๆสิล่ะ
เป็นเพราะว่าสงสัยเราเป็นคนใจดีจิตอ่อนนะรู้สึกไงฮะรู้ตัว
ไม่เพียงแต่ยายจันคนเดียวเท่านั้นนะครับ พี่สุปราณีที่อยู่หมู่บ้านเดียวกัน ก็เกิดอาการประหลาด พูดจาเหมือนไม่ใช่ตัวเอง ทั้งๆที่รู้สึกว่าตัวเอง เป็นเพียงไข้หวัดธรรมดาเท่านั้น ชาวบ้านและผู้คนในครอบครัว ต่างพากันลงความเห็นว่า เธอเป็นอีกคนหนึ่งที่ถูกวิญญาณร้ายหรือผีปอบเข้าสิง แต่เธอปฏิเสธการให้สัมภาษณ์ เราจึงพูดคุยอาการผ่านคุณแม่ของเธอครับ
พี่ก็กลับมาล่าเริงเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ก็ร่าเริงเหมือนเดิม แต่ตัวลูกสาวคุณยายนั้นรู้สึกยังไงฮะ ถึงได้โอ้โหต้องไปโรงพยาบาลตัวร้อนมาก
ปวดหัวหลาย ปวดหลายปวดจนถึงแตกปวดจนว่า สิตายได้พุ่นละว่า ก็เลยว่าเป็นตาอยู่พี่น้องก็ว่าเป็นตาอยู่ก็ปรึกษากันก็ไปหาพระ
ครับ พอไปหาพระแล้วเป็นยังไง
เป็นสบาย
สบายขึ้น
คนที่ว่าอยากคุยก็เว้าหัวน้อหัวมวนน้ำพระตอนเขาไปหาพระ
ก็หัวเราะกับพระอะไรต่ออะไร แสดงว่าพอไปหาพระนี่อาการหายเป็นปลิดทิ้งเลยคุณยาย
จ้า
ท่านผู้ชมครับ ปอบที่เข้าสิงร่างคนนั้น ชาวบ้านบอกว่าจะมีลักษณะตามที่ฝันเห็น หรือว่าเป็นเงาดำนะครับ และชาวบ้านก็เชื่อกันว่า ปอบเป็นสาเหตุที่ทำให้มีคนตายติดติดกันในหมู่บ้าน ด้วยการกินตับไตไส้พุงนะครับ และเมื่อเชื่อว่าในหมู่บ้านหรือในชุมชนของตนเองนั้นมีปอบ ชาวบ้านก็จะทำพิธีไล่จับปอบ ด้วยการนำหมอธรรมมาทำพิธีเซียงข้อง เช่นเดียวกับที่นี่เมื่อ2 ปีก่อนครับ ไสยศาสตร์ คาถาและอาคม คือวิธีที่ชาวบ้านเลือก และเชื่อว่าเป็นวิธีการเดียวที่จะสามารถจัดการกับปอบได้ ชาวบ้านเรียกวิธีนี้ว่า พิธีจับปอบครับ ไข่ไก่ ด้ายสายสิญจน์และก้อนหิน คือสิ่งที่ชาวบ้านทุกคนต้องเตรียมมา เพื่อใช้ในการประกอบพิธีกรรมตลอด 4 วันครับ เฉพาะไข่ไก่ที่นำมาใช้ในครั้งนี้ มีจำนวนมากถึง 3,000 ฟองครับ จากไข่ไก่ธรรมดาที่ชาวบ้านเตรียมมา ในเวลาไม่นาน พระผู้ทำพิธีและลูกศิษย์ก็เปลี่ยนให้ไข่ไก่ธรรมดา กลายเป็นไข่วิเศษ และใช้เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการจับปอบด้วยการเขียนยันลงบนไข่ทุกฟองครับ
เมื่อใดก็ตามที่มีผู้คนในหมู่บ้านนะครับเสียชีวิตอย่างผิดปกติผิดธรรมชาติ ข่าวลือว่าปอบออกอาละวาดก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ทันทีนะครับ พี่ครับตอนที่ก่อนคุณยายอุ่นจะเสียชีวิตนี่เป็นยังไงบ้าง
แกก็ไม่ได้ป่วยนะคะแกก็ใช้ชีวิตประจำวันปกติ
แกทำอะไรบ้างปกติประจำวัน
ก็นอนอ่านหนังสือธรรมะของแกเป็นปกติเพราะแกแก่แล้ว
ครับ
ตอนเช้าแกยังไป ทำบุญเพราะตอนยายเสียตอนเป็นปีใหม่เนาะ
ครับ
ตอนเช้ายังไปทำสังฆทานกันอยู่
ครับ
แต่มาช่วงประมาณสักตีสองยายแกก็เสียแต่ว่าตอนที่ยายเสียไม่อยู่ไปบ้านแฟน แกก็ลุกไปเข้าห้องน้ำธรรมดาแกกลับมานอนแกก็ หมดลมหายใจ
ไปเลย
ไปเลยจ้ะ
หลายคนบอกว่าช่วงนี้ในหมู่บ้านของเรามีคนเสียพร้อมๆกันเยอะน่าจะเป็นจากสิ่งชั่วร้ายจากปอบจากอะไรหรือเปล่าครับพี่
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ทางครอบครัวเชื่อไหมเรื่องนี้
เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งค่ะ
ในช่วงที่คุณยายเสียชีวิตก็มีคนเสียชีวิตอีก พร้อมๆกันอีกหลายคน
จ้ะ
แบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอย่างนี้ทำให้เรา ย้อนกลับมาคิดไหมฮะว่าเอ๊ะการที่ยายอุ่นเสียนี่อาจจะเป็นเพราะว่า สิ่งชั่วร้ายหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ก็มีส่วน
<laughs> ก็มีคิดเหมือนกัน
แต่ก็มีคิดอยู่
ป่วยไม่นาน
ครับ
ป่วยวันที่1เนี่ยปวดหัวเป็น
เป็นอะไรฮะอาจารย์
บอกว่าปวดหัวอย่างเดียวทีแรก ท่านก็ปวดหัวตรงนี้แหละตรงขมับปวดหัว มีแต่จมปวดหัวอย่างเดียว
ตอนที่ออกจากโรงพยาบาลมาตอนนั้นคุณหมอแกวินิจฉัยว่าภรรยาของอาจารย์เป็นป่วยเสียชีวิตด้วยอะไร
ด้วย
เส้นเลือดในสมองแตก
โรคครับเส้นเลือดในสมอง แตกอะไรซึมออกมาเรื่อยๆเลือดมันไปกดเส้นประสาทสมองก็ทำให้ปวดครับทำให้ปวดหัวเขาบอกว่าอย่างนั้น
ครับทำให้เขาปวดหัว
ก็ดูตามเขาอธิบายนั่นแหละครับก็แค่นั้น
ภายในระยะเวลาทั้งหมดนี้ประมาณเท่าไหร่เดือนหนึ่ง
ประมาณ ไอ้2 อาทิตย์ไม่ถึงเดือนนะไม่ถึงเดือนหรอกครับ2
2 อาทิตย์เอง
อาทิตย์
2 อาทิตย์เท่านั้นเอง
2 อาทิตย์ครับปวดหัวอยู่2 อาทิตย์เลย
ครับ
วันที่1ถึงวันที่ 10วันที่12ก็เสียชีวิตเลย
ครับ ครับ
ที่เป็นปวดหัวนะที่ปวดหัว
ครับ ก็เลยเป็นที่มาของการที่คนในหมู่บ้าน
นั่ นแหละแต่ผม
เชื่อกันว่ามีสิ่งชั่วร้าย
ไม่ หรอก ครับแต่ว่าบ้านเรานะก็ ที่แฟนผมเข้าโรงพยาบาลเนี่ยญาติผมก็ไปดูอันนั้นดูอันนี้
ครับครับ
ดูแล้วก็มาบอกว่า เป็นจากผีไร่ผีนาจากผีบ้านว่าไป
ผีปอบ
ครับผีปอบผีอะไรไป
ครับ
แต่ผมเฉยอยู่ผมไม่คิดอย่างนั้นหรอก
ครับ
จริงๆเลยผมยังไม่ได้เชื่อ
ครับ
เพราะว่ามันพิสูจน์ไม่ได้
ครับ
ผมเป็นอย่างนั้นของผมจิตใจของผม แต่ว่าก็ไม่ลบหลู่
ครับ
เขาพาทำชาวบ้านพาทำ ก็ทำไปครับทำไป
ครับ และที่หมู่บ้านปอแดงอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นแห่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับในเดือนมกราคมเพียงเดือนเดียวมีผู้คนในหมู่บ้านเสียชีวิตถึง7ศพ ซึ่งบางศพนั้นก็เสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ จึงมีข่าวร่ำลือกันอย่างหนาหูว่าผีปอบออกตามล่าชีวิตผู้คนชาวบ้านที่นี่จึงบริจาคเงินลงขันกันนะครับบ้านละ 100-200 บาทมีทั้งหมด300 กว่าหลังคาเรือนเพื่อจะนิมนต์พระมาทำพิธีไล่ปอบในวันนี้ครับ
แม่ครับ
จ้ะ
อันนี้คือเขาเรียกอะไรครับแม่
เรียกกระทงหน้าวัวค่ะ
กระทงหน้าวัว
ค่ะกระทงหน้าวัว
ใช้สำหรับทำอะไรครับแม่
ใช้สำหรับไปบูชา
ครับ
คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือว่าผีบ้านผีเรือนในหมู่บ้านเราเนี่ยแหละค่ะสิ่งชั่วร้ายทุกวันนี้ก็คือ คนในหมู่บ้านอยู่เฉยๆก็ไม่ได้ป่วยมากก็ตาย แล้วก็ตายติดต่อกัน 5-6 คนค่ะในเดือนมกรานะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย
เสาอักขระลงยันต์อันศักดิ์สิทธิ์ จากแก่นไม้ทั้ง9ต้นที่เห็นอยู่นี้ ได้ถูกจัดเตรียมไว้เมื่อ3วันก่อน นำเข้าพิธีสวดมาแล้ว3วัน3คืน พร้อมกับลงคาถาอาคมด้วยภาษาขอมโบราณ สำหรับเสาเอก1ต้นจะลงปักหลักไว้ที่กึ่งกลางของหมู่บ้าน และอีก8ต้น จะกระจายอยู่ทั่วทุกทิศของหมู่บ้านแห่งนี้ครับ และผู้ที่ทำพิธีกรรมในครั้งนี้คือหลวงพ่อเสาจากจังหวัดชัยภูมิเกจิอาจารย์ชื่อดังที่ชาวบ้านแถบนี้นับถือครับ ก่อนเริ่มพิธีกรรมสำคัญ ชาวบ้านทุกหลังคาเรือนจะนำข้าวปลาอาหารมาทำบุญตักบาตรร่วมกันตั้งแต่7 โมงเช้า เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและครอบครัว และก็มาถึงขั้นตอนสำคัญที่ชาวบ้านทุกคน จะได้มีส่วนร่วมในการขับไล่ผีปอบให้ออกไปจากหมู่บ้านนี้ครับ
เด็กๆเขาก็ต้อง พูดไล่ปอบไปด้วยนะครับ ว่า อยู่ได้ก็อยู่ไป อยู่ได้ก็อยู่ไปเจอลูกกรวดปลุกเสก อยากอยู่ได้ก็อยู่ไปนะครับ อยู่ได้ก็อยู่ไป อยู่ได้ก็อยู่ไป อย่างนี้ใช่ไหม ไล่ปอบใช่ไหมครับ โอเค อ้าวว่าวไปด้วย อยู่ได้ก็อยู่ไป เขาจะมีพิธีลงเสานะครับ รอบๆหมู่บ้าน9 จุด เพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้าย และที่สำคัญที่สุด กันปอบครับ
ส่วนเสาอักขระลงยันต์ทั้ง8ต้นจะถูกนำไปฝังไว้รอบๆหมู่บ้านเพื่อป้องกันพูดผีวิญญาณร้ายไม่ให้มีโอกาสได้กลับเข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้อีก หลังจากเสร็จสิ้นพิธีการขับไล่ผีปอบ สีหน้าและแววตาของผู้คนที่นี่ เริ่มดีขึ้นครับ สำหรับชาวบ้านปอแดง ผีปอบที่พวกเขาหวาดกลัว คือวิญญาณร้ายที่เข้าสิงคน และทำให้คนนั้นตาย แต่หากขับไล่ให้พ้นออกจากตัวไปได้ คนคนนั้นก็จะเหมือนคนปกติ ที่สามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ ไม่ว่าบุคคลทั้งสอง จะถูกผีปอบเข้าสิงจริงหรือไม่ แต่ผมเชื่อว่าสิ่งไม่ดีได้ผ่านพ้นจากหมู่บ้านนี้ไปแล้วครับ จากวันนี้ บ้านปอแดง คงหลงเหลือไว้เพียงเรื่องเล่า และตำนานของผีปอบเท่านั้น
ถ้าหากว่าท่านผู้ชมชอบคลิปสนุกๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพัน Official และทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ